สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราอยู่กันที่สวน Happy Baobab Garden นะคะ ที่นี่ตั้งอยู่ที่จังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ เป็นสวนที่เปิดให้มาเที่ยวชมต้นไม้แปลกต้นไม้สวยงามนะคะ โดยเฉพาะต้นเบาบับค่ะ ที่นี่มีถึง 8 สายพันธุ์กันเลยทีเดียว วันนี้จะพาไปดูต้นเบาบับสายพันธุ์ Dijitata นะคะ ต้นเบาบับที่มีความใหญ่ยักษ์ไม่แพ้ใครเลยค่ะ ต้นนี้นะคะมีขนาดหน้านิ้วถึง 50 นิ้วเลยค่ะ อายุ 10 ปีนะคะ ฟอร์มสวยค่ะ ระดับประเทศค่ะ ลำต้นนะคะจะเป็นฟอร์มตรงขึ้นไปทั้งต้นเลยค่ะ แล้วก็จะมีฟอร์มนะคะ แต่กิ่งก้านนะคะที่แบบว่ากระชับสัดส่วนมากเลยค่ะ ต้นนี้นะคะมีความสูงอยู่ที่ประมาณ 7 เมตรค่ะ ขนาดรอบต้นนะคะ ผิวเนียนสวยค่ะ และที่สำคัญนะคะลำต้นก็อวบอ้วนน่ารักมากเลยค่ะ ไม้ยักษ์จากแอฟริกาค่ะ ต้นนี้นะคะย้ายไปอยู่ที่สระแก้วแล้วนะคะ เป็นคาเฟ่รีสอร์ทนะคะ ที่สระแก้วรับน้องไปดูแลต่อค่ะ ใครอยากหาต้นไม้แปลกต้นไม้ยักษ์ต้นไม้สวยนะคะทรงประกวดแบบนี้มาได้ที่นี่เลยค่ะ ส่วน Happy Baobab Garden ของเราค่ะ หน้าออนไลน์เปิดทักเลือกชมได้ 24 ชั่วโมงนะคะ แอดมินจะตอบให้เร็วที่สุด และถ้าแบบเพื่อนๆสนใจอยากมาเที่ยวที่หน้าสวน ทักแชทแจ้งนัดหมายกันได้ทุกวันเลยค่ะ